วันนี้มาแนะนำรถตู้พรีเมียมครับจอดเรียงกัน 3 คันนี้ครับราคาร่วงไปกว่า 50% เลยนะสำหรับใครที่จะไปซื้อมือหนึ่งนะครับลองมาดูราคามือ 2 ดูนะครับก็หายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับจะมีทั้งตัวไฮบริดแล้วก็ตัวน้ำมันล้วนนะครับตัวน้ำมันล้วนเนี่ยชุดแต่งก็จัดมาเต็มเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะครับราคารุ่นแล้วก็เรทผ่อนแล้วก็พาดูภายในกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกก่อนเลยนะครับขวามือสุดนะฮะจะเป็นตัวท็อปสุดครับ Toyota Vellfire 2.5 ZRG ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับก็จะประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับและคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยปี 2020 นะผู้ชมเลขไมล์หลักหมื่นครับนะพี่ๆต้องรีบเลยนะครับคันนี้เนี่ยก็เป็นสีออกสีกราไฟนะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับโลโก้ด้านหน้ามีมาครบๆแบบนี้พร้อมเซ็นเซอร์ความปลอดภัยครบคันส่วนป้ายทะเบียนทั้ง 3 คันนี้นะพี่ๆไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายให้นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องกลับไปนะครับก็ระบบด้านหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยเขาได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ3ลูกแก้วแบบนี้เลย 1 2 3ปึ๊บเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวไฟหรี่มาครบเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์เตือนความปลอดภัยเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนเซ็นเซอร์เตือนก่อนกันชนมีครบนะฮะฝังมาในคันนี้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดสวยงามนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้กับราคาเพียง 1,990,000 เท่านั้นคุณผู้ชมคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ารายได้นะครับตอบโจทย์นะครับกับตัวราคาตัวรถนะครับและคันนี้ใครที่จะซื้อสดนะครับผมมีเล่มเลยนะสามารถโอนได้เลยนะครับแล้วก็พี่เนี่ยเข้ามาดูตัวรถถ้าเกิดว่าพี่ชอบพี่จองพี่ซื้อนะครับแค่นี้สะดวกสบายนะครับต่อไปนะครับมาดูที่ตัวล้อกันบ้างนะครับตัวล้อเนี่ยได้เป็นของเดิมโรงงานจาก Toyota นะครับแล้วก็โลโก้ไฮบริดต่างๆอยู่ครบนะครับกระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและคันนี้เซ็นเซอร์ความปลอดภัยมีครบเลย Blind Spot นะฮะนี่นะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry นะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ย part เดิม Toyota ทั้งหมดแล้วก็เป็นกระจกนะครับที่ลดแสง UV ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับมีเซ็นเซอร์ auto alarm มีให้ครบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า อย่างหรูเลยนะครับคันนี้นะครับไอดอลเซเลบต่างๆนะครับใครที่สนใจนะรีบมาเลยนะครับคันนี้นะมีอยู่3คันนะครับ ภายในนะครับได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับนี่สภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้นะครับโอ้โหคันนี้ค่อนข้างสดเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ดูโดยรวมภายในนะครับมีกระจก moonroof ให้ด้วยนะครับหลายๆท่านนะครับก็จะรู้จักในซันรูฟนั่นเองแต่ว่าเขาเรียกว่า moonroof นะครับถ้าเกิดว่าเป็น Vellfire นะนี่นะครับ พวงมาลัย multifunction ครับตกแต่งมาเป็นลายไม้แบบนี้เลยนะเบาะเนี่ยเลื่อนเองนะครับมี Memory Seat ให้นะครับถึง3จุดคุณผู้ชมเนี่ Camry นะครับรุ่นท็อปสุดยังมีแค่ 2 นะ แต่ว่าตัวนี้ Vellfire นะครับมี 3 ตัวท็อปสุดเช่นกันนะครับราคาป้ายแดงคันนี้ออกอยู่4ล้าน1แสนนะครับมาที่บริษัท Thor Auto เอาไปราคา 199 นะครับ1,990,000 พอนะครับและมาดูที่กระจกด้านข้างครับออโต้ทั้ง 4 บานนะฮะมี central lock ให้นะครับแล้วก็มีกระจกข้างสามารถตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับนี่นะมีระบบล็อก moonroof ให้ด้วยนะอย่างที่ผมแจ้งไปนะนี่ moonroof นะครับ มาดูกันบ้างนะครับพวงมาลัย multifunction ครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับนี่มีเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนครบเลยนะครับแล้วก็คันนี้มี cruise control ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้สตาร์ทรถไว้ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะเป็นระบบไฮบริดนะครับเขาจะตัดเป็นแบตเตอรี่ก่อนนะค่อนข้างเงียบเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ครับ 85,000 โลผู้ชมนะครับปี 2020 เลขไมล์นะครับเฉลี่ยการใช้งานต่อปีเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานด้วยนะประหยัดนะครับ จอนะครับโอ้โหได้มาเป็นจอกว้างๆแบบนี้เลยเป็นระบบทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะผู้ชมนะครับแล้วก็ฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับเรียกได้ว่า entertainment ครบครันเลยนะครับตัวแอร์เนี่ยเขาได้มาเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ dual zone ด้านหน้าแล้วก็มีแยกอีกโซนหนึ่งเป็นด้านหลังนะครับห้องผู้โดยสารนั่นเองนะครับแล้วพี่ดูเนี่ยพวกปุ่มพวกอะไรพวกเนี้ยเขาเป็นระบบทัชสกรีนหมดเลยนะปุ่ม home ปุ่มเมนูนะครับทุกอย่างทัชสกรีนหมดนะผู้ชมนะครับหรูสุดๆนะครับแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนนะสามารถตั้งเป็นออโต้ได้หมดเลย นะครับนี่เกียร์นะครับคอนโซลเกียร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเหมือนพี่ๆเนี่ย ขับเครื่องบินหรือว่าขับยานอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะค่อนข้างหรูเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้ครับแบบนี้เลยนะครับฐานเกียร์ขั้นบันไดนะครับเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงกลางพร้อม auto brake hold นะครับ EV Mode Traction Control การเลื่อนการถลาย Eco Mode มีมาครบๆแบบนี้นะครับ และสำหรับนี่ตัวเบาะนะครับเขามีแอร์ด้วยคุณผู้ชม นะครับมีแอร์ด้วยนะฮะก็จะตอบโจทย์นะครับเรื่องเวลาเราเหงื่อเยอะอะไรพวกนี้ขึ้นมานั่งบนรถนะครับก็ถือว่าแห้งสบายเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองนั่งดูด้านหลังกันดีกว่านะครับโอ้โหคันนี้เรียกได้ว่าสดนะและมือเปิดนะครับห้องผู้โดยสารเนี่ยเขาเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะนี่ เป็นไง คุณท็อปเชิญนั่ง ขึ้นไปนั่งแล้วปึ๊บ โอ้โห ฮะ คันนี้เนี่ยเขาจะมีนี่เหมือนเบาะนวดนะ นี่นะครับ เอาขึ้นมาแบบ นี่ดันแบบบริเวณตัวน่องของเราให้นั่งสบายๆนะครับแล้วก็เลื่อนแบบไฟฟ้านะครับได้เลยนะนี่เหมือนเบาะนวดจริงๆนะแล้วก็เหมือนพี่นั่งในบริเวณเครื่องบินนะครับนั่งสบายๆนะครับแล้วก็ด้านบนครับเขาก็จะมีไฟตกแต่ง ambient light ให้นะค่อนข้างหรูเลย นะครับเวลาเราใช้เวลารถนานๆก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรจรรโลงใจนะบรรยากาศด้านในภายในดีนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะ สามารถดู YouTube ได้นะคุณผู้ชมนะครับดู YouTube เชื่อมต่อโทรศัพท์หรือว่าบลูทูธอะไรต่างๆได้ดูทีวีได้นะครับใช้เวลารถนานเวลาพี่ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ไม่เบื่อนะครับเวลาครอบครัวไหนมีเด็กมีอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและตัวแอร์ตรงนี้ครับผู้ชมนี่นะฮะแยกเป็นอีกหนึ่งโซนนะสำหรับแอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็สามารถปรับระดับอุณหภูมิได้ตั้งเป็น auto ได้ครับนี่ปรับระดับความแรงได้และตรงตัวไฟ ambient light เนี่ยเขามีเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ นี่นะฮะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินก็ได้นะครับนี่สีเขียวก็ได้นะครับแล้วแต่การใช้งานของผู้ชมเลยนะครับนี่อ่ะเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะ นี่สามารถ control ได้นะครับด้านบนเป็นไงฮะ ทัศนวิสัยในการมองเห็นหรือว่าทัศนียภาพภายในตัวรถดูกว้างขึ้นนะคุณผู้ชม นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับราคาหายไปประมาณ2ล้าน2ล้านกว่าๆนะครับคันนี้นะครับเป็นน็อตเดิมนะครับโครงสร้างเดิมเรารับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับว่ารถทุกคันนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับและคันนี้เป็นขับ4ด้วยนะ E4 นะครับนี่นะฮะระบบไฮบริดขับ4นะครับก็อัตราการเร่งดีนะครับเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับไฟท้ายครับได้มาเป็น LED Light Guiding นะครับแบบนี้เลยเพิ่มความหรูให้กับตัวรถแล้วก็ฝาท้ายนะครับและด้านข้างตรงนี้ก็ตกแต่งมาเป็นเส้นโครเมียมนะครับนี่พร้อมโลโก้ Vellfire อยู่ครบๆแบบนี้นะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะฮะพร้อมไฟเบรกอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับฝาท้ายเนี่ยเขาเปิดแบบ manual นะคุณผู้ชมนะครับเขาตั้งใจนะ Toyota เขาตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับและนี่ครับด้านหลังนะฮะ เบาะแถว3นะครับสามารถยกขึ้นมานะครับนั่งได้นะฮะคันนี้ก็เรียกได้ว่านั่งได้ประมาณ 6-7 คนนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเอาสบายจริงๆก็แถวละ2นะด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังแถวละ2นั่งสบายมากนะครับแล้วก็ด้านหลังเก็บของได้นะครับน็อตไม่มีการแกะการแงะนะคุณผู้ชม นะครับนี่โอ้โหสวยงามนะครับแล้วก็ตอนที่เราปิดนะครับเราก็กดปิดได้เลยนี่นะฮะ เรียกได้ว่าคันนี้ตอบโจทย์กับการใช้งานครับผู้ชมนะฮะ Toyota Vellfire 2.5 ZRG นะครับคันนี้ได้เป็นระบบไฮบริด E4 นะครับปี 2020 ในราคา 1,999,000 ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับสำหรับคันต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดู คันนี้กันบ้างนะครับสีดำนะครับ สีดำครับคันนี้นะฮะ Toyota Vellfire ถ้าเกิดว่าใครกังวลเรื่องระบบไฮบริดนะครับอยากได้เป็นน้ำมันล้วนไปใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์ครับ Toyota Vellfire 2.5 ZG นะครับได้ปี 2019 นะครับเลขไมล์ 130,000 โลนะครับปี 2019 แต่คันนี้เขาแต่งมาเต็มสุดๆนะครับชุดแต่งเจ้าของเดิมบอกว่าแต่งไปประมาณเกือบ 500,000 เขาแต่งอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคันนี้นะครับเป็นน้ำมันล้วนนะ 2.5 นะครับมากันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับหนึ่งเลยแต่งโลโก้มาแล้ว1นะครับสเกิร์ตนะครับแต่งมาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับนี่นะฮะไฟหน้าก็มาพร้อมไฟ daytime นะครับชุดหลอกลูกแก้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่อะไรอยู่ครบเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมไม่มีรอยแตกร้าวนะครับนี่นะคันนี้ได้เป็นสีดำดุๆเลยนะครับเสริมบารมีนะคุณผู้ชมนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทนะแล้วก็มาที่รายละเอียดด้านข้างกันบ้างครับคันนี้นะฮะ ตัวล้อเนี่ยเขาก็แต่งมาเช่นกันครับได้เป็นล้อแม็กแท้นะครับ TBS นะคุณผู้ชมนะครับเบรก Brembo ทั้ง 4 ล้อนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังดิสเบรกติดมาให้เรียบร้อยครบเลยระบบเบรก ABS มีมาครบๆแบบนี้นะครับกระจกนะครับก็ของเดิม Toyota นะก็เหมือนกันนะครับมีระบบ กรองแสงกรอง UV นะครับให้นะครับชัดเจนเลยกระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคันนี้นะครับ โอ้โหอ่ะลืมแจ้งราคาไปคันนี้ 2,159,000 พี่ๆงงใช่ไหมว่าทำไม ตัวน้ำมันล้วนทำไมถึงแพงกว่าตัวระบบไฮบริดเพราะว่าชุดแต่งเขาแต่งมาครบจริงๆนะครับพี่ไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเลยแต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากได้เดิมๆนะครับระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันพี่ไปเล่นคันนู้นเป็นตัวท็อปแต่ถ้าเกิดว่าพี่ได้อยากได้ความเท่ความดุนะครับและ เป็นตัวน้ำมันล้วนพี่มาเอาคันนี้ได้นะครับป้ายทะเบียนเปลี่ยนนะครับคันนี้ 2,159,000 บาทนะครับปี 2019 นะฮะ มาที่รายละเอียดด้านในครับตัวน้ำมันล้วนให้อะไรมาบ้างหนึ่งเลยนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับนี่ทั้งคู่เลยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถให้ดูนะอย่าเบรกกดปุ่มได้เลยนะครับขวามือนี่นะครับตัวน้ำมันล้วนก็จะได้เป็นเสียงเครื่องยนต์แบบติดชึ่งแบบชิ่งอย่างเงี้ย <laughs> นะครับอ่ะ มาดูกันที่รายละเอียดกันบ้างนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction ครับผู้ชมนะครับเหมือนกันเลยสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็คันนี้เซ็นเซอร์เตือนก่อนกันชนเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนก็มีมาให้เช่นกันนะครับ cruise control มีมาพร้อมเลยนะครับใบประวัติศูนย์แน่นๆครับนี่แบบนี้นะฮะถึงแม้ว่าเลขไมล์จะแสน up นะครับแต่ว่าเขามีการดูแล service ที่ดีนะครับและรายละเอียดด้านข้างนะครับก็จะเป็น Memory Seat นะครับ3จุดเช่นกันนะครับกระจกก็ทั้ง4บานนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเบาเสียงนิดนึงนะครับโอเคนะกระจกออโต้ทั้ง4บานนะครับแล้วก็กระจกข้างสามารถตั้งเป็นออโต้ได้มีปุ่มออโต้ไฟสูงให้นะครับครบเลยนะครับมาดูที่เข็มหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างคันนี้นะครับนี่ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเลขไมล์ครับ 130,000 กิโลเมตรคุณผู้ชมนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กรอไมล์แน่นอนนะครับแล้วก็รายละเอียดตัวจอนะครับเหมือนกันเป๊ะนะฮะจอเครื่องเสียงระบบทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับก็ระบบ Entertainment ต่างๆครบครันนะคุณผู้ชม นะครับ นี่นะฮะมีแอปต่างๆให้ครบเลยนะครับ Google อะไรต่างๆจุกนะโอ้โหฟังได้ครบเลยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนจอ Android นะครับแล้วก็ถัดลงไปด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีโอ้โห นี่นะครับ ปุ่มแบบว่า shortcut ต่างๆให้นะครับให้เล่นนะเยอะเลยนะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ระบบออโต้ dual zone เช่นกันนะด้านหน้านะครับมีระบบกรองอากาศ nanoe มาให้ครบเหมือนกันนะครับตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ นะครับแล้วก็มีกล้องหลังกล้องถอยให้กล้องมองขณะถอยจอดให้ครบเลยนะครับ และตัว P ตรงนี้นะคุณผู้ชมเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่พร้อม auto brake hold traction control การเลื่อนการถลายโหมดต่างๆมีให้ครบนะครับมี พัดลมที่แอร์ให้นะครับปรับระดับความ เย็นของแอร์ได้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ย นี่เหมือนเดิมนะครับกล้องหลังนะครับมีให้นะติดตรง บริเวณกระจกมองหลังนั่นเองนะครับมีให้ไฟก็ใช้งานได้นะครับปกติเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาเราเปิดประตูนะนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เราต้องกดค้างนะคุณผู้ชม นะครับสามารถเปิดได้ปิดได้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น หลังคา moonroof เหมือนกันนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยคุณผู้ชมนะครับนี่โอ้โหมี Emergency ด้วยนะสามารถกดนะครับแล้วก็เขาจะมีสัญญาณนะครับเรียกรถพยาบาลให้เวลาฉุกเฉินนะโอ้โหถือว่าความปลอดภัยสูงมากนะครับคันนี้มีที่ใส่แว่นให้เรียบร้อยนะครับแอร์แบ็กคันนี้มีให้ครบเลยถึง7ใบนะครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับรถตู้พรีเมียมนะครับก็ถือว่าให้ฟังก์ชันมาเยอะกว่า Camry อีกนะเอาจริงนะครับราคามือหนึ่งป้ายแดงก็อยู่เกือบเกือบ4ล้านนะคันนี้นะครับลดลงไปประมาณล้านกว่าเกือบเกือบ2ล้านนะครับแต่ว่าคันแรกเนี่ยไป2ล้านกว่าเลยราคาที่หายไปเดี๋ยวเราไปลองนั่งฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่านะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า เป็นระดับผู้บริหารนะ นี่โอ้โหนั่งสบายสุดๆนะคุณผู้ชมเสียดายนะเดินหน้าถอยหลังนะครับน่าจะเป็นแบบไฟฟ้านะแต่ว่าเขาทำแบบเป็นแมนนวลให้แต่ว่าไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเอนหลังนะครับแล้วก็จะเป็นที่บริเวณรองตรงน่องตรงนี้นะครับให้สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไฟด้านในนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับสามารถ ดูไฟ ambient light ได้นะครับมีจอให้ มีจอบางๆนะครับให้เรียบร้อยสามารถดู YouTube ได้ดูการ์ตูนดูทีวีต่างๆได้นะครับแล้วก็ สามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น แอร์นะครับระบบแอร์ก็แยกมาเป็นอีกโซนหนึ่งนะสำหรับห้องผู้โดยสารนะครับด้านหลังก็ทั่วถึงนะมีรูแอร์อะไรหมดนะครับครบครันมีไฟให้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับก็สามารถเปิดนี่หลังคาได้นะครับ โอเคปิดก่อนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับติดตั้งคม diamond cut มาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ 2,159,000 บาทนะครับคันนี้แพงไงเครื่องเสียงเขาก็แต่งมาเพิ่มนะผู้ชมนะครับระบบช่วงล่างเขาก็แต่งมาเพิ่มนะครับล้อแม็ก ต่างๆแต่งมาเพิ่มหมดไปประมาณเกือบ400,000 พี่ก็น่าจะรู้นะเพราะว่ารถพวกนี้นะครับเป็นรถที่ราคาค่อนข้างสูงพวกอารมณ์อะไรต่างๆของตรงของแต่งเนี่ยเขาแต่งมาแพงนะครับใครอยากได้ครบๆนะเท่ๆนะครับมาเล่นคันนี้กันได้นะครับและพี่ดูเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ยโอ้โหไฟท้ายเนี่ยสวยมากนะครับคันนี้ Vellfire 2.5 ZG นะครับและนี่ครับเบาะเนี่ยเขาสามารถพับได้นะครับแล้วก็สามารถเก็บด้านข้างได้นะเพิ่มความกว้างเพิ่มพื้นที่ใช้สอยพื้นที่เก็บของได้ค่อนข้างกว้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์เลยนะครับและที่วางแก้วพี่ดูเนี่ย มีให้ครบๆเลยนั่งสบายมาก นะครับนั่งสบายมากเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฝาท้ายก็เหมือนเดิมนะเปิดแบบเป็นนวลแล้วก็ปิดแบบไฟฟ้านะครับคันนี้ 2,159,000 บาทนะครับก็ใครที่จะซื้อสดผมมีเล่มโอนได้เลยนะครับสำหรับรถตู้พรีเมียมคันนี้นะครับอ่ะเวลไฟก็จบไปแล้ว นะครับใครที่อยากได้รถ ราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับ คันนี้เลยนะครับเอาผาดคุณผู้ชมรุ่นที่ยอดฮิตนะครับที่แบบว่าดารานักร้องนะครับไอดอลนะครับหลายๆท่านนะครับใช้งานอยู่นะเอาผาดคันนี้นะครับเขาไป wrap สติกเกอร์มานะครับเป็นสีออกแบบสีเทาเข้มๆนะก็ เรียกได้ว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสีเดิมเนี่ยเขาเป็นสีขาวนะต้องแจ้งแบบนี้คันนี้ครับ Toyota Alphard นะครับ Alphard เป็นระบบไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ Hybrid X E4 ขับ 4 นะคุณผู้ชมขับ 4 ฟังก์ชันครบนะครับกับราคาเพียง 1,599,000 บาทคุณผู้ชมนะครับรถคันนี้ราคาแพงกว่า 2 คันนี้นะครับตอนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับแต่ว่าตอนนี้ขายถูกสุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับโลโก้ก็จะเป็นคนละแบบกันนะนี่จะออกเป็นตกแต่งเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยใส่มาค่อนข้างแบบหล่อเลยนะครับนี่ติดสกงสเกิร์ตนะครับมาให้ครบเลยป้ายทะเบียนก็ต้องเปลี่ยนนะผู้ชมเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพมหานครนะครับ ไฟหน้าครับได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้ว2ลูกนะฮะมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีมาครบเลยนะครับโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้ wrap สติกเกอร์มาสีออกเทาเข้มนะครับนี่ นะฮะเรียกได้ว่าระบบไฮบริดใครอยากได้รถตู้พรีเมียมที่ประหยัดน้ำมันราคาถูกๆราคาประหยัดจับต้องได้นี่คันนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เป็นตัวขับ4ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทภายในให้ดูกันดีกว่านะครับ คันนี้โอ้โห เรียกได้ว่าดู drop ลงมาเลยนะสำหรับฟังก์ชันนะครับแต่ว่ามันดีตรงที่ราคามันประหยัดคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเรื่องฟังก์ชันออปชันนะครับและอยากได้ รถที่ใช้งานประหยัดน้ำมันนะครับมาเล่นคันนี้ได้เลยนะครับ ตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้านะครับสีออกครีมหรือว่าสี beige นั่นเองนะครับเป็นเบาะผ้าปรับ manual นะคุณผู้ชมนะครับก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะโอ้โห cruise control พลาสติกยังไม่เอาออกเลย พี่ดูนะนี่ นะครับพลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ นี่ นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์เตือนก่อนกันชนเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนมีให้ครบเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มนะครับแต่ว่าความปลอดภัยเขาก็ยังไม่ทิ้งนะเดี๋ยวผมจะเบรกกดปุ่ม push start ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะสตาร์ทรถให้แล้ว นะครับเอาผาดนะคุณผู้ชมนะครับเลขไมล์คันนี้ครับ 118,322 กิโลเมตรนะครับไมล์เดิมนะคุณผู้ชมประวัติศูนย์แน่นๆไม่ต้องห่วงนะครับรถ premium car นะครับเขา service ทุกระยะอยู่แล้วนะครับ memory seat ไม่มีนะครับหนึ่งเลยนะครับแต่พี่ได้กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับแล้วก็ตัวล็อกกระจก moonroof ก็มีให้เช่นกัน central lock มีให้ครบนะครับกระจกข้างตั้งเป็น auto ได้นะฮะ ที่ตกแต่งคอนโซลด้านหน้านะครับอุ้ยตรงนี้เขาเปิดเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับเป็นที่วางแก้วให้นะโอ้โหเรียกได้ว่า โอ้โหหรูเหมือนกันหรูเหมือนกันคันนี้นะครับ อ่ะ มาที่ตัวจอนะครับจอได้เป็นจอระบบ touch screen นะเป็นจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ให้นะครับแต่เมื่อกี้ก็ปุ่มพวกปุ่มควบคุมแรงต่างนะระบบ touch screen ก็ยังไม่ได้ให้มาเหมือนตัว Vellfire 2คันเมื่อกี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับนี่นะฮะตัวแอร์นะครับได้เป็นแอร์ระบบ auto Dual Zone นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะแยกซ้ายขวาอิสระด้วย auto ตรงนี้นะครับโอ้โหค่อนข้างร้อนนะนี่เอ้ยเป็นระบบ touch screen นะด้านล่างนะครับมีกรองอากาศ nanoe ให้เรียบร้อยนะครับตัวเกียร์เนี่ยเขาตกแต่งมาเป็นลายไม้นะครับคอนโซลก็ลายไม้เช่นกันเพิ่มความหรูให้กับตัวรถนะโอ้โหขับเอาผาดนะเท่อยู่แล้วนี่เข้าเกียร์ D นะครับก็ตอบโจทย์เกียร์ R ก็มี มีกล้องหลังกล้องถอยให้นะครับพร้อมเส้นกะระยะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold EV Mode มีครบเลย Traction Control Eco Mode นะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับก็สามารถนี่วางแก้วได้นะครับ วางของได้นะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับวัสดุหนังนะคุณผู้ชมตรงกลางเนี่ย เป็นสีเบลดนะครับตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของวางของให้ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยยังครบอยู่นะครับแต่อาจจะไม่เท่าตัว Vellfire นะครับรุ่น top นะหรือว่ารุ่นรองนะครับเขาจะใส่มาให้เยอะกว่าแต่คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นระบบไฮบริดนะกระจกด้านหลังนะครับกระจกมองหลังเนี่ยก็มีกล้องหลังให้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ไฟเปิดปิดใช้งานได้ครับ ตรงนี้ก็มีหลังคา moonroof เหมือนกันนะครับด้านตรงนี้นะครับก็จะเป็น control ระบบ ประตูเหมือนกัน เปิดให้เรียบร้อยนะเปิดเอง นะครับแล้วก็ปิดเองเช่นกันนี่ แล้วก็ตรงนี้มี Emergency นะครับเหมือนกันนะระบบความปลอดภัยเขาก็ยังไม่ได้ทิ้งนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เบาะผู้บริหารนี่นั่งสบายเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เป็นแบบ ปรับแมนนวลทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าปรับแมนนวลทั้งหมดนะครับแต่ว่านั่งสบายเหมือนกันนะครับราคาแค่ 1,599,000 คันนี้มือหนึ่งป้ายแดงก็หายไปเยอะเหมือนกันนะครับหายไปประมาณล้านกว่าๆนะครับแอร์เย็นนะครับต่างๆนะครับความเย็นทั่วถึงแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นระบบแอร์เหมือนกันนะครับมีกรองอากาศ nanoe ให้นะเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับสามารถเลือกไฟได้เนี่ยไฟ ambient light ก็มีให้เช่นกันนะครับ และด้านบนก็สามารถ control นะครับตัวบริเวณ moonroof ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีจอให้เหมือนกันนะคุณผู้ชมสามารถดูทีวีดู YouTube อะไรต่างๆได้ครบจบเลย นะครับแล้วก็เก็บได้ ขออนุญาตนะครับปิดนะครับก็ด้านหลังก็ถือว่าพื้นที่ภายในนะครับแถว3เนี่ยที่ดูนะบริเวณที่เหยียบ นะครับที่ legroom นะครับก็ถือว่ากว้างเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็นั่งสบายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดฝาท้ายดูกันดีกว่านะครับตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของให้รีโมทต่างๆมีให้ครบนะไฟท้าย LED นะครับคนละลายกันกับตัว Vellfire นะครับนี่เอ้ยผมชอบแบบนี้มากกว่าถ้าเกิดว่าเป็น LED ของไฟท้ายนะครับแต่ของเดิมโรงงานนะครับคันนี้เป็นระบบไฮบริดนะฮะเครื่องยนต์ 2.5 ตัดสลับกับไฟฟ้านะครับทำงานควบคู่กันนะครับ ฝาท้ายก็เปิดแบบแมนนวลเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็เบาะสามารถพับได้นะผู้ชมนะครับ นี่ พับได้แบบนี้พื้นที่เก็บของก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ legroom ระยะห่างจากบริเวณตัวเบาะนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายๆนะครับให้ดูโดยรวม เนี่ย โอ้โห สวยเลยเนี่ย นะครับภายในเนี่ยกว้างมากผู้ชมนะครับเอาพาดนะฮะ Vellfire Alphard รถตระกูลเดียวกันนะครับด้านหลังก็ปิดเองนะครับอันนี้ไม่มีระบบไฟฟ้าให้นะครับกล้องหลังกล้องถอยก็มีให้ครบ สำหรับ3คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณผู้ชมนะครับผมเอามารีวิวถ่ายให้รับชมกันนะครับใครที่ชอบสเปคแบบไหนรุ่นไหนนะครับที่ตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับบางคนเลือกอยากได้ฟังก์ชันครบๆตัวท็อปสุดนะครับก็ไปเล่นคันนี้บางคนอุ้ยเน้นเรื่องราคามาก่อนนะครับอยากได้ราคาประหยัดคุณท็อปก็มาเล่นคันนี้นะครับเป็นระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดทั้งราคาทั้งประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ฟังก์ชันออปชันเยอะประหยัดน้ำมันนะครับและราคาก็ถือว่ากำลังดีเลยนะครับหายไป2ล้านและคันนี้นะครับใครที่อยากได้ความเท่ นะฮะน้ำมันล้วนชุดแต่งครบๆมาเล่นคันนี้ได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวล3คันนี้นะครับเป็นรถมือ2เกรด A ครับที่บริษัท thorauto นะครับนำเข้ามาขายนั่นเองนะครับใครสนใจคันไหนรุ่นไหนก็รีบติดต่อมาที่ contact ด้านล่างได้เลยนะครับผมท็อป thorauto ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบริษัท thorauto รถมือ2ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ